คุณผู้ชมครับกรณีของเสี่ยเต้ยกับเจ๊อ๋อนะครับผู้ดูแลเผยข้อมูลการจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมมีเอกสารตามกฎหมายมรดกห้าสิบล้านกลับคืนสู่การดูแลของเจ๊อ๋อหากพิจ หากพินัยกรรมไม่ระบุให้ใครครับ จากการเสียชีวิตกระทันหันของนายสมภารสุรัญกุลอายุ สี่สิบเอ็ด ปีหรือเสี่ยเต้ยนะครับอดีตสามีเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านอายุ สี่สิบแปด ปีซึ่งจะมีการฌาปนกิจศพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ที่วัดเทพสถิตนิมิตมงคลหมู่สี่บ้านคำบอนตำบลหนองแสงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี โดยพระอาจารย์ทองพูนสิริวัณโณนะครับเจ้าอาวาสวัดได้ให้ลูกศิษย์วัดทำความสะอาดเมรุเผาศพรวมถึงสำรวจบริเวณที่บรรจุอัฐิธาตุซึ่งอยู่ใกล้กับที่บรรจุกระดูกของพ่อแม่เสี่ยเต้ยที่เสียชีวิตไปแล้วครับ โดยตอนเสี่ยเต้ยยังมีชีวิตอยู่และยังเป็นโสดได้มาเป็นเจ้าภาพทอดกฐินและผ้าป่าสามัคคีร่วมกับชาวบ้านเพื่อสมทบทุนในการสร้างเมรุเผาศพให้กับวัดแต่ยังไม่แล้วเสร็จสมบูรณ์หลังจากแต่งงานกับเจ๊อ๋อเก้าสิบล้านแล้วทั้งสองคนก็ได้พากันมาร่วมสร้างเมรุเผาศพและประตูโขงแห่งที่หนึ่งจนแล้วเสร็จส่วนเรื่องพินัยกรรมทรัพย์สินของเสี่ยเต้ยนะครับด้านนางสงกรานต์พี่สาวคนที่สี่ของเสี่ยเต้ยเผยด้วยน้ำตาคลอว่าในอดีตครอบครัวเคยอยู่อย่างลำบากมาด้วยกันต้มไข่หนึ่งใบต้องกินกันทั้งบ้านโดยทรัพย์สินบางส่วนที่มีก็จะเป็นทรัพย์สินที่ครอบครัวสร้างกันมาตอนพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่บ้างโดยเสี่ยเต้ยนะครับเคยพูดก่อนเสียชีวิตว่าหากผมเป็นอะไรไปขอให้พี่ไปที่ธนาคารในตัวเมืองและเปิดตู้เซฟดูพินัยกรรมว่ามีอะไรบ้างพี่ไม่ต้องห่วงผมผมทำไว้หมดแล้วจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวลำบากโดยหลังจากเสร็จงานศพเสี่ยเต้ยจะมีการอ่านพินัยกรรมที่บ้านเสี่ยเต้ยโดยมีพี่ทั้งสี่คนของเสี่ยเต้ยมาร่วมรับฟัง ส่วนเจ๊อ๋อและลูกบุญธรรมก็จะมาร่วมฟังด้วยหรือไม่ขึ้นอยู่กับเจ๊อ๋อถ้าเสี่ยเต้ยทำพินัยกรรมให้เจ๊อ๋อและลูกบุญธรรมก็มีสิทธิ์มารับฟังคาดว่าเจ๊อ๋อจะมาร่วมงานเผาศพในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้อยากให้เจ๊อ๋อมาเพราะเสี่ยเต้ยรักเจ๊อ๋อมากด้านพี่ชายคนโตของเสี่ยเต้ยเผยนะครับว่าไม่มองเรื่องเงินหากพินัยกรรมทั้งหมดออกมาเป็นของหลานคือลูกบุญธรรมของน้องชายญาติญาติตั้งใจให้อยู่แล้วน้องรักใครน้องเลี้ยงลูกบุญธรรมมาเราก็รักด้วย ด้านแหล่งข่าวจากคนดูแลเด็กหญิงสี่ขวบลูกบุญธรรมเสี่ยเต้ยนะครับซึ่งเด็กเป็นลูกสาวของเจ๊อ๋อเสี่ยเต้ยรักมากจนรับเป็นบุตรบุญธรรมโดยยืนยันกับทีมข่าวนะครับว่าเสี่ยเต้ยและเจ๊อ๋อจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมเป็นลูกตามกฎหมายขณะที่ทนายความระบุด้วยนะครับว่าหากเสี่ยเต้ยมีการเซ็นเอกสารรับรองบุตรบุญธรรมจริงหากพินัยกรรมไม่ได้เขียนอะไรไว้มรดกตกเป็นของเด็กทั้งหมดผู้จัดการมรดกจะกลับมาที่เจ๊อ๋อเพราะเป็นผู้ดูแลเด็กหรือแม่ของเด็กคือลูกของเจ๊อ๋อหรือจนกว่าลูกบุญธรรมจะบรรลุนิติภาวะครับ